สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับวันนี้เช่นเคยนะผมมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆนะครับผมเฟอร์นิเจอร์งานไม้สวยๆนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับนี่ครับได้ชุดมุกมาหนึ่งชุดนะครับตัวนี้สวยใหญ่มากเลยนะครับนี่ ของใหม่ครับเหมือนใหม่ทุกอย่างนะครับถือว่าใช้น้อยมากนะครับอุปกรณ์พร้อมใช้งานทุกชิ้นเลยนะครับก็ก่อนจะไปรับชมแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูกัน นี่ครับผมเช่นเคยนะครับยังของยังไม่ลงร้านนะครับผมเอาราคาไปถูกๆเลยนะครับ นี่ครับหน้าร้านนะผมขายอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม แต่วันนี้นะผมตอนนี้นะครับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ วันนี้นะผมวัยรุ่นค้าไม้นะครับผมตัดราคาให้นะครับผมทั้งชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับผมทั้งชุดเลยนะครับผมเอาแค่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับผมอย่ามาดูกันนะครับได้กีนะผม กีสองตัวนะครับนี่ครับกีสองตัว ตัวใหญ่นะครับผมมาอย่ามือมืออย่าไปเทียบกับคนนะครับในแบบมานะครับ เดี๋ยวนะครับเนื้อเทียบกับคนนะครับดูครับกีตัวใหญ่ไหมครับนี่ครับดูกีตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับดูจากคนนะครับดู กีตัวใหญ่นะครับมีกระจก พร้อมให้นะครับงานยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะครับกระจกหนานะครับดูครับกระจกหนาไหมครับนี่ครับ กระจกหนามากนะครับเป็นกระจกสั่งทำนะครับผมมาพร้อมตัวนะครับเก้าอี้เดี่ยวนะครับเอาครับเดี๋ยวให้ในแบบลองนั่งดูนะครับ นี่ครับความกว้างของเก้าอี้นะครับ คนอ้วนนั่งได้นะครับนี่ครับดูครับ ตัวเล็กไปเลยนะครับสำหรับคนนะครับนี่ นี่สำหรับคนตัวเล็กไปเลยนะครับนี่ครับคนอ้วนอ่าคนอ้วนนั่งได้นะครับ ตอนนี้จะมีตัวเดี่ยวนะผมให้สองตัวนะครับแล้วก็ตัวยาวนั่งได้ประมาณสามคนนะผมสามคนถึงสี่คนอีกหนึ่งตัวนะครับจะลองไปนั่งตัวยาวดูครับนี่ ตัวยาวนะครับนั่งได้นะผมสำหรับคนตัวเล็กนั่งได้ประมาณสามถึงสี่คนเลยนะครับสำหรับคนตัวใหญ่ก็สามคนนะผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับมีเบาะพร้อมให้นะครับผม เบาะมาพร้อมตัวนะครับ เบาะนุ่มๆเลยนะครับนี่ ต่อไปก็เป็น ที่นั่งเดี่ยวนะผมอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ที่นั่งเดี่ยวอีกหนึ่งตัว นี่ สวยงามมากครับนี่ นี่ครับนั่งสบายนะครับผมแล้วก็เป็นกีนะผมกีวางเครื่องดื่มของเก็บของได้นะครับนี่ครับ นี่งานยังกิฟอยู่เลยนะครับผม อาจจะย้อนแสงเพราะว่าเขามีกระจกนะผมแต่คืองานใหม่มากนะครับนี่ครับนี่ครับดูความใหม่ของเขานะครับนี่ครับ สียังกิ๊บๆเลยนะครับผมอาจจะมีรอยขนย้ายบ้างเล็กน้อยนะครับแต่การใช้งานเนี่ยเขาใช้ในห้องแอร์นะครับ ของใช้ในห้องแอร์นะครับผมก็เลย สียังใหม่นะผมยังสดอยู่นะครับนี่ครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมขายราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถือว่าถูกมากนะผมถูกพอๆกับออกจากบ้านเลยนะครับนี่ครับ ต้องกดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้เอาไว้นะครับผม เราจะมีเจอร์อ้าวเราจะมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับผมเฟอร์นิเจอร์ราคาประหยัดนะครับผมพอให้ท่านผู้ชมได้ละเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับนี่ครับอาจจะเป็นทางเลือกนะผมสำหรับคนที่มองหาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะครับ อาจจะชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับผมนี่ครับถ้าราคา พอท่านผู้ชมเอื้อมได้นะผมก็ผมยินดีนะผมยินดีให้นะครับยินดีขายให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับนี่ครับเอาเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะผมเอาไปแต่งบ้านแต่งแต่งร้านกันนะครับนี่ นี่ครับมีเบาะให้นะเบาะหนานะครับนี่ ดูพื้นไม้ครับ งานยังใหม่นะครับผมจะบอกว่างานยังใหม่อยู่ สวยนะผม นี่ครับเอาแค่ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผม อ่าตัวอ่าสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะผมไม่รวมส่งทางไกลนะผมแต่ถ้าส่งทางไกลก็ อ่ามีค่าส่งนิดหน่อยนะครับผม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผมส่งอ่าเขต อ่าใกล้เคียงนะผมไม่เกินห้าสิบโลนะครับผมนี่เพราะว่าผมตัดราคามาก็ รวมราคา สองหมื่น สองหมื่น กว่ามาแล้วครับผม ราคาเราได้ไม่มากนะผมแต่คือเอากะจะมาแบ่งให้กับท่านผู้ชมนะผมเนี่ยครับนี่ครับดูด้านหลังครับ เหมือนเคลือบสีเอาไว้เลยนะครับแต่ทางเรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้อะไรเลยนะครับคือจะคืองานยังสวยกิ๊บอยู่เลยนี่ สวยงามมากครับนี่สวยงามมาก แค่กี่นี่ก็ตัวใหญ่แล้วครับเนี่ยอย่าลองให้ในแบบลองอุ้มดูครับ ในแบบลองอุ้มกี่ ครับดูอุ้มนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับนี่ครับเนี่ยเมื่อเทียบกับคนเนี่ยตัวโอบๆเนี่ย นี่ครับ กี่ตัวใหญ่นะครับงานงานชุดนี้เป็นงานชุดใหญ่นะครับไม่ใช่ชุดเล็กนะครับไม่ใช่ว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วเป็นงานชุดเล็กไม่ใช่นะผมเป็นงานชุดใหญ่นะครับนั่งสบายดูแขนนะครับ ดูแขนอ่าที่พักพิงครับเมื่อเทียบกับแขนคนนะครับเนี่ยครับ บักเลยนะครับเนี่ยบักนะไม้นะครับผมไม้นะครับเป็นไม้ทั้งหมดนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็นี่ครับดูเมื่อเทียบกับแขนคนนะครับหนาประมาณสามนิ้วได้นะครับเนี่ยสามนิ้วนะครับแขนเนี่ยที่พักเนี่ยตัวนี้ก็กลึงประมาณสามนิ้วได้นะครับเนี่ย นี่ดูมุกครับนี่ ยังสวยยังสดอยู่นะครับผมนี่ก็ สำหรับท่านใดนะผมที่ชอบงานไม้เฟอร์นิเจอร์งานไม้นะผมก็ฝากกด ติดตามช่องรุ่นค้าไม้เอาไว้ด้วยนะครับเรามีเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆผมราคาประหยัดนะครับมาแบ่งให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ